เอาแน็กโก มานั่งก่อนมา มาเดี๋ยวจะกินน้ำอะไรสั่งได้เลยนะ
เลี้ยงเหรอพี่
เออนะไม่เป็นไรหรอกแค่กาแฟเอง
ไม่เป็นไรหรอกพี่ เดี๋ยวผมจ่ายเอง
ไม่เป็นไรหรอกแน็กคิดมาก
น้องเอาลาเต้หนึ่งแก้ว พี่ท็อป
หืม
เงินที่ผมยืมพี่ไป20,000ผมโอนคืนให้แล้วนะ แต่ผมโอน23,000ถือว่าเป็นค่าดอกเบี้ยแล้วกัน
เงินค่าอะไรล่ะ
ก็เงินที่ผมยืมพี่เมื่อ2 เดือนที่แล้วไงครับ พี่ท็อป พี่จำไม่ได้หรือพี่แกล้งลืมเนี่ย พี่เป็นเจ้าหนี้พี่ต้องจำดิ
23,000ใช่ไหม เออเข้าแล้วเข้าแล้วต้องต่อเวลาดินี่
แน่นอนสิพี่ ผมยืมผมก็ต้องคืน เออนี่มันก็ใกล้เที่ยงแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันไหม
ได้ได้
ข้างๆนี่มีร้านอร่อยอยู่ เดี๋ยวผมไปจองโต๊ะก่อน อีกสัก10 นาทีพี่ค่อยตามมาก็ได้นะ
โอเคโอเค
ผมฝากโกด้วยนะพี่
โอเคได้ได้เดี๋ยวไปพร้อมกันนะ
เออพี่คือผมมีเรื่องอยากจะรบกวนหน่อยอะครับ
เรื่องอะไรล่ะโกว่ามาสิ
พี่พอจะมีเงินให้ผมยืมสักหมื่นไหมพี่
ดื่มกาแฟกันเถอะโกมา
พี่อย่าเปลี่ยนเรื่องดิเงินจะให้ผมยืมไหมเนี่ย
โก โกจำได้ไหมว่าเรารู้จักกันนานแค่ไหนแล้ว
สักครึ่งปีมั้งพี่
โกจำได้ไหมเมื่อ2 เดือนก่อนอ่ะโกยืมเงินพี่ไป2,000ถึงตอนนี้อ่ะยังไม่เห็นโกพูดถึงเรื่องนี้เลย อ่ะ
ขอบคุณพี่มากนะครับที่ช่วยผมถ้าไม่ได้พี่ผมแย่แน่เดี๋ยวผมจะรีบหามาคืนนะพี่
โอเคไม่เป็นไรหรอกสู้ๆนะ
โหพี่เงินแค่2,000พี่ยังจำได้อยู่เหรอ
นี่โกเรื่องเงินอ่ะไม่ว่าจะมากหรือน้อยถ้ายืมแล้วคืนอ่ะต่อไปพี่ก็ให้ยืมได้ แต่นี่ยืมไปแล้วไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยอ่ะใครจะกล้าให้ยืมอีกล่ะ
โหพี่พูดมากว่ะเงิน10,000จะให้ยืมไหมเนี่ย ถ้าพี่ให้ผมยืมเราก็ยังเป็นพี่น้องกันต่อไป
แล้วถ้าพี่ไม่ให้ยืมล่ะ
งั้นต่อไปความเป็นพี่น้องของเราก็ไม่ต้องมีแล้วเรื่องแค่นี้ช่วยเหลือกันไม่ได้
นี่โก ถ้าวันนี้พี่ให้โกยืมอ่ะตอนพี่ทวงความเป็นพี่น้องของเราก็ไม่เหลือเหมือนกันดังนั้นเราก็ไม่ต้องเสียเวลาพี่ก็ไม่อยากมีน้องที่ไม่มีสัจจะอย่างโกเหมือนกัน